สวัสดีค่ะ ยายหนิงพาชิม นั่งเล่นอยู่ริมทะเลจ้ะพี่น้องจ๋า มีเรื่องจะเล่านะคะ สิเว้าให้พี่น้องฟังว่า เจอคอมเมนต์ เจอดราม่านะคะ จากที่ว่า เป็นคนที่แบบที่บ่สนใจอิหยังนะจ้ะพี่น้อง แต่ว่า บางครั้งนะคะ ความอดทน แล้วก็ ความที่ว่า เป็นฝ่ายที่ว่ารองรับอารมณ์เนาะจ้ะเนาะ ตลอดโดยที่เรานะคะ ตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่าง เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างออกมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอย่างมีความสุข แล้วก็ตัวยายหนิงเองนะคะ ก็มีความสุขที่ได้นะคะทำคลิป เฮ็ดกับข้าวกิน พาพี่พาน้องไปหั้นไปนี่นะคะ ได้ แชร์นะคะ การทำอาหาร เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ล่ะพี่น้อง บางเทื่อนะคะ การกินข้าวนะคะ บางเทื่อมันก็เบิ่งบ่เป็นตาแซ่บ ก็ให้ไปมองตรงที่ว่า ทำกับข้าวนะคะ หลายอันหลายอย่าง บางท่านบางคนก็บ่เคยได้เห็น บ่เคยได้กิน ก็ ให้เอาไปเบิ่ง แล้วก็อยากลองก็ลองได้เนาะจ้ะ แต่ว่ามันมีคอมเมนต์นะคะ สำหรับคนคนนี้นะคะ เป็นเวลามา 5-6 เดือนพี่น้อง ตั้งแต่ คอมเมนต์แล้วก็ถามข่าวถามคราวกัน แล้วมันไม่ใช่ คอมเมนต์ติชมนะคะ มันเป็นการเว้าแบบ เว้าให้ยายหนิงน้อยใจ เว้าให้ โดยที่มีสมองนะคะ แต่สงสัยเพิ่นกะ สิลืมสมองไว้ในท้องแม่เนาะจ้ะ หัวเพิ่นนี่สงสัยสิมีแต่ผม สมองคงไม่ได้เอามานะคะ สำหรับเรื่องนะคะ ระหว่างยายหนิงกับกบเมืองศรีนะคะ อยู่กินกันมาก็ 7-8 ปีนะคะ แต่งงานกันตั้งแต่ปลายปี 56 พี่น้องคะ อายุห่างกัน 14 ปี ยายหนิงนะคะ ตอนนี้ 45 กบเมืองศรี 31 นะคะ ระหว่างความรักยายหนิงกับกบเมืองศรีนะคะ มันกะ เนาะพี่น้อง คนเฮามันกะบ่ได้เลือกว่าอายุ เพราะทุกคนนะคะ ผู้ที่มองในแง่ดีก็ว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขพี่น้องคะ ห่างกัน 14 ปี แต่ว่าคนคนนี้นะคะ เวลากินข้าว เวลาเฮ็ดหยังเพิ่นก็จะมีแต่ติเด้พี่น้อง ซื้อกุ้งใหญ่ นะคะ กุ้งทะเลราคาประมาณ 300 ครึ่งโลมันก็ 150 เฮาก็มาล้าง ล้างโซดา คั้นน้ำเกลือล้างออก ก็มาก้อยใส่ผักแพว ใส่ข้าวคั่วหัวหอมเฮานี่ล่ะพี่น้อง ก็แซ่บจ้ะ นี่เหรอกุ้งใหญ่ ใหญ่แล้วเหรอ นี่เหรอกุ้งใหญ่ ยายหนิงกะจ้า ใหญ่แล้วจ้า มาเด้อจ้า มากินนำกัน แล้วก็เฮ็ดหัวเราะ ฮ่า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  แล้วก็ยกโป้ ตลอดพี่น้อง บ่ทันโดน ได้หยังกินละมื้อเนี่ย กินแบบนี้อีกแล้วติ บ่มีปัญญาไปหากินแนวกินแพงๆ เนาะ หมดปัญญาส่ำนี้ติ ยายหนิงก็บอก ยายหนิงเป็นคนบ้านๆ กินแบบบ้านๆ ถ้าสิให้ยายหนิงไปกินอาหารที่แพงมีปัญญาไหม มันก็มีปัญญาจ้ะพี่น้อง ก็กินได้ แต่ว่าถ้ากินแล้วมันบ่ถูกปาก กินไปแล้วบ่แซ่บ กลับมาห้องก็มาจ้ำแจ่วแป๊ะๆๆ ตำบักหุ่ง เดิกปานใดก็ต้องตำ เพราะว่าหิว กินอาหารที่มันราคาแพงแล้วมันไม่ถูกปาก มันไม่อร่อยนะคะ เฮาก็กลับมากินที่ว่าเฮามักแหมพี่น้อง อันนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะพี่น้องที่เพิ่นเข้าใจ ที่เพิ่นรับรู้เนาะค่ะเนาะ ติดตามนะคะ มาตั้งแต่ 11 ตุลานะคะ ทำคลิปมา 9 เดือนแล้วพี่น้องคะ 9 เดือนกับกรกฎานะคะ กะเสียงตอบรับนะคะ จากพี่จากน้อง FC จากใกล้จากไกลนะคะ ที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็อยู่ในประเทศนะคะ หลายพี่น้องติดตามยายหนิงใกล้จะ 3,000 แล้วนะคะ แต่ว่ามีคุณนะคะ แค่คนเดียว ยายหนิงก็บ่ได้แคร์ดอก แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกแบบน้อยใจแบบอ่อนซ้อนซาดแหมพี่น้อง สำหรับคอมเมนต์ สำหรับคำติชม บ่แม่นว่าพี่น้องบ่คอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ได้ แต่ทุกคนนะคะ ส่วนมากรักแล้วก็เป็นห่วงนะคะ สำหรับอาการที่ว่าช่วงนี้นะคะ กับปวดขาปวดแข้ง แต่หมอก็รับรองนะคะ ทุกอย่างออกมาแล้วว่าหมอนรองกระดูก แต่ว่าก็มีหลายท่านหลายคนก็แนะนำถ้าออกกำลังกายนะคะ ถ้าผ่าแล้วคุณจะกลับมาเดินได้เหมือนเดิมไหม ถ้าผ่าแล้วคุณจะหายไหม แต่ช่วงที่ยังไม่ผ่าก็ให้รักษาตัวไปตามอาการ ไปกายภาพ ยายหนิงก็จะรอกลับบ้านเนาะจ้ะ ไปหาหมอเฉพาะทางว่าเพิ่นสิว่าจั่งใด ใจจริงก็บ่อยากผ่านะคะ หนึ่ง กว่าจะพักฟื้นนะคะ กว่าจะมาทำมาหากินมันเป็นเวลานานจ้ะพี่น้องจ้า ก็ขอบคุณสำหรับความหวังดี ขอบคุณนะคะ พี่น้องที่เพิ่นซอยเชียร์ ซอยปกป้อง ให้กำลังแรงใจกับยายหนิง ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ใกล้จะ 3,000 ซับพี่น้อง มีแต่คนฮักยายหนิงเบิด แล้วก็ FC นะคะ เป็นนะคะ เป็นพี่เป็นน้องนะคะ แล้วก็เป็นทั้งแม่นะคะ ที่คอยให้กำลังแรงใจ ซอยยู้ซอยซูซอยดันขึ้นมานะคะ แต่ว่าคุณเพียงคนเดียวนะคะ ที่มาดราม่านะคะ หรือว่ามาคอมเมนต์ในคลิปยายหนิง ประจำประจำพี่น้องจ๋า เฮ็ดรูปหัวเราะฮ่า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  ยกกดนะคะ คุณไม่ชอบ คุณไม่ถูกใจ คุณจะมาดูยายหนิงทำไมนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างผิดพลาดประการใดเราก็บอกแล้วขอโทษขออภัยแล้วก็ติชมได้ เราพร้อมที่จะปรับปรุงแล้วก็สิเฮ็ดในสิ่งที่พี่น้องบอกนะคะ ในสิ่งที่ทำได้ หรือว่าอาหารการกินวัตถุดิบนะคะ ที่เราหาได้นะคะยายหนิงก็สิหาให้แต่คุณมันไม่ใช่นะคะสำหรับคนคนนี้นะคะ เป็นผู้ชายดอกพี่น้อง แต่ไม่เอ่ยชื่อนะคะ ตัวของเขาเขาได้ดูนะคะ แต่ตอนนี้ยายหนิงเหลืออดแล้วยายหนิงบล็อกไปแล้วนะคะบล็อกไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ เว้าแล้วมันจังซี่ล่ะพี่น้องสำหรับนะคะ คนคนนี้นะคะ ผู้ชายพี่น้อง ยายหนิงคิดว่าเราก็สิประมาณรุ่นยายหนิงนี่แหละ5 เดือนพี่น้องจ๋า เฮ็ดรูปแบบ หิ้วเฮ็ดแบบสะใจอ่ะมึงเฮ็ดหยังออกมานี่แบบเป็นการเยาะเย้ยเย้ยหยันนะคะ ไม่ได้ว่าจะมาชื่นชมยินดีหรือว่าติชมนะคะ แล้วการที่หนิงอยู่กินกับกกเมืองศรีนะคะ มันเป็นเรื่องระหว่างเราสองคนนะคะผัวเมียมันไม่เกี่ยวกันกับอายุ ฮ่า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 เฮ็ดรูปแบบโอ้ยพี่น้อง เฮ็ดแบบเยาะเย้ยเยาะหยันแม่พี่น้องเข้าใจปะ แม่กับลูกนั่งกินข้าวคุณน่ะลูกนั่งกินข้าวอ่ะคุณน่ะแม่กับลูกนั่งกินข้าวอ่ะคุณน่ะลูกชายยายหนิงตลอดนะคะ ยายหนิงก็บอกว่าเออคุณจะมุมมองยังไงก็ช่าง แต่เราเป็นผัวเมียกันนะคะ เราอยู่ด้วยกันมาเราก็มีความสุขนะคะ มันบ่แม่นว่า คนอายุเยอะกับอายุน้อยจะอยู่กินกันไม่ได้ พี่น้องเห็นบ่จ้ะดาราดัง ๆ นะคะ เอ่ยชื่อเพิ่นได้จ้ะเอชุติมากับน้องฟอง ห่างกัน 30 กว่าปีนะคะเราก็อยู่กินกันอย่างมีความสุข แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ รุ่นลูกยายหนิงอายุซ้ำกันกับน้องน็อตนะคะ แพรวพราว32ห่างกัน 12 ปีพี่น้อง เพิ่นกระท้องใกล้สิคลอดแล้วพี่น้อง เขาอยู่ด้วยกันเพราะอะไร เพราะใจใจพี่น้อง ใจสองคน เพิ่นมักเพิ่นฮักกัน ความฮักมันบ่มีไผบังคับไผพี่น้อง อยู่กันนะคะ อยู่ด้วยความรัก ส่วนมากนะคะ แต่ก็มีบางคู่นะคะ อยู่กินกันแบบว่าผู้ใหญ่นะคะ เห็นพร้อม กันว่าเออผู้นี้ดีเด้อลูกชายลูกสาวหรือว่าหลานสาว เพิ่นกะ ให้มาทำความรู้จักหรือว่ามานัดขอมาหยังกันแบบ เป็นผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักแล้วก็กลายมาเป็นความรักมีครอบมีครัว แล้วก็หาอยู่หากินสร้างอนาคตมีเงินมีทองนี่แหม่จ้ะสู้กันไปเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ ยายหนิงก็ น้อยใจเด้พี่น้องน้อยใจแบบว่า เออ แม่กับลูกแม่กับลูก แม่กับลูกแต่ความเป็นจริงแล้วเขาก็เป็นผัวเมียกันพี่น้อง อายุนะคะ แค่ห่างกันแต่เราก็เป็นผัวเมียกันนะคะ ก่อนที่สิเฮามาแต่งงานกันนี่ มันก็เกิดจากความรักเด้อค่ะ ระหว่างยายหนิงกับกบเมืองศรีนะคะ อันนี้ก็อยากฝากบอกสำหรับคนนั้นนะคะ แต่ว่าพี่น้องหลายผู้หลายคน เพิ่นก็คงสิฮู้จักนะคะ ว่าเออยายหนิงไปจังใดมาจังใดเป็นคนจังหวัดหนองบัวลำภูอำเภอศรีบุญเรืองนะคะ บ้านใกล้กันกับกบเมืองศรีนะคะ ห่างกัน 3 กิโลพี่น้องคะอยู่กินกันไปแล้วก็อยู่มาจนจะ10 ปีแล้วพี่น้องคะเข้าปีที่ 8 แล้วพี่น้องคะอันนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะสำหรับผู้เพิ่นบ่ฮู้จักเนาะจ้ะ ตั้งแต่อยู่บ้านนะคะ แล้วก็กบเมืองศรีนะคะ กลับมา ตรงระยองบ้านฉางนะคะอยู่ไกลอูตะเภาพี่น้องคะ มารับราชการอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น4 ปีแล้วที่มาอยู่ที่ระยองบ้านฉางยายหนิงก็เป็นแม่ค้าพี่น้องคะเป็นแม่ค้านะคะทำมาหากินอยู่ตลาดสี่แยกไฟแดงนะคะ FC หลายผู้หลายคนผ่านไปผ่านมามาตลาดเห็นจ้ะอันนี้ก็อยากบอกให้รับรู้นะคะยายหนิงไม่มีอะไรที่จะปิดบังนะคะ เรื่องครอบครัวนะคะ ตอบได้ก็ตอบพี่น้องถามมา กบเมืองศรีมีลูกกับยายหนิงบอนะคะ ไม่มีจ้าอยู่กันมาสองคนนะคะ แต่ว่าลูกยายหนิงนะคะ กับแฟนเก่าก็มีสองคนโตกันหมดแล้วนะคะน้องโนดก็รับราชการจ้ะอายุ24นะคะน้องน็อตก็กำลังเรียนอยู่ออกจากทหารมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็22 ปีนะคะ มีลูกชายสองคน พี่น้องก็สิย้อนเข้าไปดูคลิปนะคะ จะเห็นทั้งน้องโนดน้องน็อตนะคะ มากินข้าวกับพ่อกับแม่มาหายายหนิงอยู่ที่ห้องพักนะคะ ห้องพักก็เป็นห้องพักน้อยๆพี่น้องคะเป็นห้องพักราชการเล็กๆนะคะ พอได้สุขหัวนอน พี่น้องทำมาหากิน แต่ว่ามีโอกาสนะคะ ก็อยากกลับไปอยู่บ้านนะคะ ไปทำมาหากินอยู่บ้านนะคะ เพราะว่าพ่อยายหนิงกะตอนนี้นะคะกะมีนาดูแลอยู่นะคะกะสิไปหาเพิ่นประมาณ23 24นะคะกบเมืองศรีเพิ่นกะมีเวลาพักร้อนกะ เพิ่นกะจะได้กลับไปนะคะกลับไปเบิ่งดูแลอ้อยนำนี่ล่ะจ้ะพี่น้องคะ ไม่อยากให้มีดราม่านะคะบ่อยากบ่มีอีหยังที่แบบว่า เรื่องที่ไม่สบายใจบ่อยากรับรู้แล้วก็สิ่งที่พี่น้องนะคะ รับรู้นะคะยายหนิงก็เป็นคนบ้านๆซื่อๆพี่น้องคะกบเมืองศรีก็ตามที่พี่น้องเบิ่งคลิปล่ะจ้ะเราเป็นคนบ่ใครเว้าก็หาอยู่หากินกันไปนี่ล่ะจ้ะเสาร์อาทิตย์มื้อนี้ว่างก็เลยสิอยากระบายเว้าให้พี่น้องฟังแหน่ว่าความเป็นมาเป็นไปจังไดสำหรับคนคนนี้นะคะ ยายหนิง จะพยายามลบนะคะคอมเมนต์ลบลบสู่กันมา5 เดือนพี่น้องจ้าแต่ว่าคนคนนี้ไม่หยุดนะคะ พยายามทุกสิ่งทุกอย่างแบบ เยาะเย้ยเย้ยหยันเฮาเนี่ยแม่จ๋ามันบ่แม่นเป็นการคอมเมนต์ที่แบบว่าให้กำลังใจหรือว่าติชมเด้จ้ะเป็นคอมเมนต์ที่แบบทำให้ยายหนิงน้อยใจแบบมันเหลืออดเด้พี่น้องก็สิออกมาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง เรื่องความรักนะคะ มันเป็นเรื่องระหว่างคนสองคนแล้วมันก็อยู่ที่ใจนะคะ พี่น้องหลายผู้หลายคนก็คือสิรับรู้แม้กระทั่งดาราหรือคนดัง ๆนะคะ มันก็บ่ได้เกี่ยวกับอายุดอกจ้าพี่น้องจ้าแต่ว่ายายหนิงก็บ่ได้เครียดบ่ได้แค้นอิหยังจ้าเพียงแต่อยากมาระบาย อยากเว้าให้พี่ให้น้องฟังตรงนี้นะคะ ว่าเป็นมายังไงนะคะ เราสองคนอยู่นำกันกะสุขแน่ทุกข์แน่นะคะ ลิ้นกับฟันพี่น้องคะ ก็มีการทะเลาะกันแน่ดีกันแน่นะคะ แต่ความดีเพิ่นก็มีหลายจ้ะสำหรับกบเมืองศรีเพิ่นก็ดูแลยายหนิงนะคะ ด้วยดีเสมอมาเสมอต้นเสมอปลายนะคะ ให้การดูแลให้ความใส่ใจนะคะ แล้วก็มีอีหยังก็กินนำกันมีหน่อยกินหน่อยมีหลายกินหลายพี่น้องคะ ทุกข์สุขนะคะ ร่วมกันมานะคะ อยู่กันมาตรงนี้พอได้ร่ำได้รวยพี่น้องจ๋าหาอยู่หากินนะคะหนี้สินนะคะ ตอนนี้ก็ส่งงวดรถจ้ะพี่น้องจ๋าเงินเดือนราชการกับบ่แม่นว่ามันสิหลายเนาะพี่น้องเนาะก็ดีตรงที่ว่ามีข้าวหลวงกินอยู่ห้องฟรีนะคะอำนวยความสะดวกให้ทุกสิ่งทุกอย่างยายหนิงก็ได้อาศัยนะคะ อยู่ห้องพักเล็กๆนะคะ ได้อยู่ได้กินนะคะ แล้วก็ได้ทำมาหากินอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นเวลาจะเข้า4 ปีแล้วพี่น้องจ๋าขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ให้การต้อนรับนะคะ ให้กำลังแรงใจจากพี่น้องเนาะอันนี้ก็ เป็นความน้อยใจอยากระบายอยากบอกให้ฟังว่าความเป็นมาเป็นไปจังใดนะคะสำหรับคนคนนี้คอมเมนต์เข้ามากะต้องให้กำลังใจกันตัวพี่น้องบ่แม่นว่ามีแต่หัวลอยเยาะเฮ็ดรูปกดลงกดลง เฮ็ดรูปแบบพออยากปี๊ดจังซี่แม่จ้าความรู้สึกยายหนิงเนาะสำหรับคนคนนี้นะคะ อันนี้บ่ได้เหมารวมเด้อพี่น้อง FC ยายหนิงจะ 3,000 กว่า sub นะคะใกล้แล้วพี่น้องก็ขึ้นอยู่แรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องแล้วก็ปกป้องนะคะ ขอบคุณนะคะหนิงนะคะ แล้วก็ยายหนึ่งป้าหนึ่งนะคะ มันก็คนละคน อันนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้ะเพราะว่าเพิ่นเอ่ยชื่อเอ่ยนามก็เอ่ยบ่ถูกจังซี่แหมจ้ะเพราะว่ายายหนิงก็บ่ได้ไปยุ่งเกี่ยว ไม่ได้ไปวุ่นวายนะคะ กับใครนะคะ คนเราเกิดมาเนาะพี่น้องรู้ตั้งแต่มื้อเกิดมื้อตายเฮาบ่สามารถที่จะรับรู้ได้ แต่ว่าทุกๆคนนะคะ ก็อยากอยู่ในโลกใบนี้นานๆ อยากมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์ อยากอยู่กับลูกกับหลาน อยากอยู่กับคนที่เรารักไปนานๆนะคะบ่แม่นว่า มีแต่เสียดสีว่ากันไปกันมา อันนี้ยายหนิงบ่รับรู้นะคะ ไม่อยากรับรู้ไม่อยากเห็น แม้แต่คลิปยายหนิงก็ไม่อยากจะดูนะคะ เพราะว่าเบิ่งแล้วมันบั่นทอนนะคะ จิตใจเฮ็ดให้เฮาบ่ร่าเริงบ่สดใสนะพี่น้อง ตัวเราก็ยังจะเอาไม่รอดอยู่แล้วนะคะหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ยายหนิงก็สู้กับโรคภัยที่เป็นอยู่นะคะ นั่นก็คือหมอนรองกระดูกนะคะ แต่ก็ไม่อยากผ่าก็สู้ไปเนี่ยละพี่น้อง กายภาพเนี่ยหาหมอเนี่ยอยู่ไปเนาะค่ะเนาะบางคนก็ว่าโอ้ย เป็นห่วงขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้ะ กะส่งท่ากายบริหาร ส่งหมอ ส่งเบอร์โทรนะคะ มาให้โทรสอบถามโทรเบิงว่าสิไปรักษาหมองหันหมองนี้มันสิเป็นจังไดแต่ว่าหมอเฉพาะทางนะคะ ที่เพิ่นรักษานะคะ คุณพ่อยายหนิงที่หายเป็นปกตินะคะ ขนาดเราอายุ 68 เราก็สามารถย่างเฮ็ดกับข้าวกับน้ำซักผ้าซักแพรเฮ็ดเองได้นะพี่น้อง อันนี้ก็พักฟื้น2 เดือน 3 เดือนนี้แล้วแล้วก็ดีขึ้นหลายๆนะคะ อายุยายหนิงก็ 45 นะคะ แต่เป็นไปได้ก็ไม่อยากจะผ่านะคะ แล้วก็ฝากขอบคุณหลายๆเด้อจากพี่น้องที่เพิ่นเห็นใจนะคะ ให้กำลังใจ ปกป้องรักยายหนิงนะคะยายหนิงกับฮักพี่ฮักน้องฮัก FC สุผู้สุคนนะคะ ไม่ใช่ FC นะคะ แต่เป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ พี่น้องร่วมโลกพี่น้องคะเฮ็ดคลิปลงไปนะคะ กินอยู่จังใดพี่น้องก็ให้กำลังแรงใจให้คอมเมนต์นะคะ กันเข้ามาใต้คลิปนะคะ ส่งกำลังแรงใจแต่สำหรับคนคนนี้นะคะ ยายหนิงอึดอัดอีหลีพี่น้องเมื่อยเมื่อยที่เป็นฝ่ายที่ถืกเพิ่นเว้าเว้าตลอดเว้าแบบสู้กันมา5 เดือน เว้าแล้วเว้าอีกสำหรับคนคนนี้นะคะ แม่กับลูกกินข้าวฮ่าฮ่าเป็นแม่กับลูกกันติ กินกุ้งใหญ่ซ้ำนี่ติฮ่าฮ่าฮ่ากุ้งฝอยกับตัวน้อยๆนี่บ่แนวกินจังซี่บ่ บ่มีปัญญาไปหากินอาหารที่ว่าหรูๆแพงๆบ่ ไปได้ แต่ไม่ไป แต่ก็เคยไป กินแล้วมันบ่ถืกปากกินบ่แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋ากลับมากินนะคะ ข้าวที่บ้านเหมือนเดิมตำส้มจ้ำแจ่วแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋าฝากพี่ฝากน้องนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อันนี้ยายหนิงกะบ่อยากออกมาเว้าอีหยังหลายแต่ว่าก็ให้ระบายแน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเงียบมาโดนแล้ว นะคะ เป็นกำลังแรงใจนะคะ ให้พี่ให้น้องที่อยู่ไกล ที่อยู่ใกล้นะคะ ต่างประเทศแล้วก็ขอบคุณนะคะ ที่ส่งกำลังใจให้ยายหนิงนะคะ รู้ว่ายายหนิงเป็นคนจังใดนะคะ แต่ก็เนาะเหลืออดอีหลี <laughs> ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้ายนะคะลาพี่ลาน้องฝากพี่ฝากน้องนะคะ ติดตามกันต่อไปเด้อจ้ายายหนิงพาชิมนะคะ วันนี้ทะเลสวยๆพี่น้องคะไม่ได้อยู่ในห้องนะคะ มื้อนี้ไปแล้วจ้าลาพี่ลาน้องพ้อกันใหม่เด้อจ้าสวัสดีจ้า